นานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเงียบสงบ ครอบครัวนี้มีลูกสาวชื่อแอน แอนเป็นคนดื้อรั้นอารมณ์ร้อน และมักแสดงความโกรธเกรี้ยวต่อแม่ของเธออยู่เสมอ ไม่เพียงแต่ตะโกนด่า แต่บางครั้งยังถึงขั้นทำร้ายร่างกายแม่เมื่อไม่พอใจ แม่ผู้ชราทำได้เพียงกลั้นน้ำตา รับความเจ็บปวดโดยไม่เคยโต้ตอบ แอนเป็นเช่นนี้เรื่อยมาตั้งแต่เด็กจนโต กระทั่งวันหนึ่งเธอประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตอย่างกระทันหัน แต่แทนที่จะไปเกิดใหม่ วิญญาณของเธอกลับกลายเป็นเปรต ร่างสูงโย่ง ผิวดำคล้ำ ปากเท่ารูเข็ม เต็มไปด้วยความหิวโหยและความทุกข์ทรมาน วิญญาณของเธอวนเวียนอยู่บริเวณจุดที่เสียชีวิตเป็นเวลาหลายปี แม่ของแอนแม้จะเจ็บช้ำแต่ก็ยังรักลูก จึงไปขอคำปรึกษาจากหลวงปู่ตา พระผู้ทรงวิชาจากต่างอำเภอ หลวงปู่เคยได้ยินเรื่องของแอนอยู่บ้าง จึงตัดสินใจพาแม่ไปยังจุดที่วิญญาณแอนวนเวียนอยู่ เมื่อถึงที่นั่น หลวงปู่ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของแอนออกมา แอนปรากฏตัวอย่างน่าสะพรึง แต่พอเห็นหน้าแม่ น้ำตาก็ไหลพราก เธอก้มลงกราบแม่ทั้งน้ำตา ขออโหสิกรรมต่อสิ่งที่เคยกระทำไว้ แม่ยกมือขึ้นกล่าวให้อภัยด้วยใจจริง หลวงปู่ตาจึงช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณของแอนให้หลุดพ้นจากกรรม พาเธอไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า ตั้งแต่นั้นมา แม่ของแอนจึงใช้ชีวิตอย่างสงบใจ เพราะรู้ว่าลูกสาวของตนได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานแล้ว